เขามีทางขึ้นดีๆให้ขึ้นให้ขึ้นนะ เอาล่ะสวัสดีครับผม เดี๋ยวจบเพลงนี้เราจะให้ทุกคนเข้าไปฟังนั่งฟังในนั้นนะ โอเคไหมฮะ
ฉันยอมแล้วยอมให้เธออีก แต่เสียใจกลับมา ยิ่งยอมให้เธอยิ่งมีแต่น้ำตา เชื่อในทุกครั้งที่เธอบอกว่าเธอกับเขามีปัญหา ขอทางสักทางให้เธอได้ย้อนมา วันนี้จะจบกับเขา จริงๆแต่เขาแล้วจริงๆขอให้ฉันอภัยทุกสิ่งที่วันนั้นเธอเคยฝากไว้ หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกให้ฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าให้ฉันเป็นคนที่ข้ามเวลา อยากประชดเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายก็เดินกลับไป
สวัสดีครับผม ขอเสียงแฟนคลับข้างหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมาก
ฉันยอมรับใจฉันมันอ่อน แต่ก็พร้อมยอมเสมอ เพราะใจทั้งใจฉันมันยังรักเธอ วันไหนจะจบกับเขา จริงๆ แต่เขาไปจริงๆฉันก็ยอมอภัยทุกสิ่งแต่อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกให้ฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าให้ฉันเป็นคนที่ข้ามเวลา อยากประชดเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายก็เดินกลับไป
สวัสดีครับผม เอาละฮะวันนี้นะเราได้ทดสอบอะไรหลายๆอย่างไปเนาะ
หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกให้ฉันมีความหวัง ถ้ ที่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าเอาฉันเป็นคนที่คั่นเวลา อยากจะชอบเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายก็เดินจากไป อยากจะชอบเขาด้วยการโทรกลับมา ถ้าไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับผม พระอาจารย์ใส่แว่นดำทำไมครับผม อ๋อแสบตาอ๋อ โอเค เอาละนะครับวันนี้ก็ได้ทำกิจกรรมกันไปนะครับตะกี้นี้มีใครอยู่กับติดกับกับเราบ้างครับอยู่ตั้งแต่เริ่มงานมีไหมฮะ มีใครอยากทดสอบกลิ่นไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ ทำไมอ่ะ เขาเขาฉีดเรียบร้อยแล้วตอนนี้หอมฉุยถึงขนาดหอมฉุยแต่ทุกคนก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปดูนะครับผม มีใครอยากลองไหมเดี๋ยวผมเดินไปรับแล้วพาเขาไปส่งเลย มีไหมฮะ กลัวกลับไม่ได้เหรอฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเข้าไปนั้นเราจะปิดประตูให้นะแล้วก็ อาจจะให้ฮั่นเข้ามาด้วย แล้วก็ปิดผ้าม่านพร้อม สักพักหนึ่งห้องก็จะสั่นๆ พอฮั่นเต้นให้ดูในนั้นโอ้คิดอะไรอยู่นะครับอ่ะมีใครอยากทดสอบไหมครับ มาม่าหัวเราะอะไรครับผม นะฮะ เป็นแม่ศิลปินที่หัวเราะดังมากจริงนะอ่ะมีใครสนใจไหมครับ ไม่มีนะ ไม่มีไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจริงๆตอนแรกที่ที่บอกเนี่ยก็คือว่าแต่ละห้องเนี่ยกลิ่นแบบ ได้อารมณ์มากจริงๆมาม่าลองไหม ก็กลิ่นเหมือนกับที่ ที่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 บ้านเราอะก็คล้ายๆกันนะไม่ต่างกันมาก เอาไม่เป็นไรนะอ่ะนะครับมาอีกหนึ่งเพลงดีกว่านะครับตะกี้เพลงที่ชื่อว่าหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีนะครับหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยเพลงอะไรไม่รู้จักไหมร้องไม่เป็นนะครับไม่เป็นไรอีกเพลงหนึ่งอันนี้เพลงนี้น่าจะร้องได้ง่ายขึ้นมากนะครับหลายๆคนที่ เคยฟังเพลงนี้นะฮะอยากให้ช่วยกันร้องครับร้องน่าจะดีนะเพราะว่า หลายๆคนที่ร้องเนี่ยเขาลองแล้ว